ปัญหาที่นีเคยคิดว่า เมื่อครั้ง 3 ปีก่อนนะคะ ที่มันแบบทุกข์ทรมานสุดๆอ่ะนีคิดว่านีรับหมดหนักแล้วพอกลับไปฟังของเขาอ่ะ ความลำบากของเขามันมีมากกว่าค่ะพอมันมีมากกว่าการเติบโตของเขามันก็ย่อมมากกว่า มันทำให้เขาอะค่ะ เป็นปูที่สดใสในวันนี้ เป็นปูที่รักตัวเอง เป็นปูที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอสิ่งดีๆ และมีความสุขในการใช้ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น คุณก็เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ชีวิตเรายังไม่เป็นที่น่าพอใจของตัวเองนี้ว่าเราแค่ลองตั้งใจตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองดูค่ะ แล้วหาความรู้พัฒนาตัวเอง ค่อยๆค่อยๆใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยมีสติว่าจะทำมันให้ดีขึ้นนะคะนี่เชื่อว่าอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า คุณจะมีเวอร์ชั่นใหม่ คุณจะเป็นคุณเวอร์ชั่นใหม่เป็น new chapter ที่คนเก่ามันตายตรงนี้ แต่ว่าคนข้างหน้าเราจะเติบโตและ strong มากขึ้น และจะเป็นคนที่เราอะค่ะอยากที่จะเป็นและมีความสุขในการใช้ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น